น้องเชอรีนแล้วก็น้องคริสเดอะสตาร์เก้านะคะพาเที่ยวกันค่ะ ไปที่ลำปางอ่ะเจ้า ผ้าอะไรอย่างมาบางหนา ผ้าอะไรอย่างอู้ตายโอ้กา นะคะ
ฮะ
อันนี้แบบว่าเรียกวิญญาณสาวชาวเหนือเข้ามาก่อนนะเจ้า
อ๋อ
เราก็จะไปกันที่ลำปางนะเจ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะเจ้านี่คือฟาร์มแกะ HugYou เอาเป็นภาษาอังกฤษคือ hug you นะคะ
ค่ะ
hug you คือกอดคุณนะคะ ที่นี่เขาก็เลี้ยงแกะกันจ้าอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะคะ เอาภาษากลางดีกว่าเนอะ
เอ๊ะเออเออเอาเอาสักภาษากลางแล้วกันนะ
นะคะ ไม่ไกลจากวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ อันนี้เป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่เลยของจังหวัดลำปาง ซึ่งห่างจากตัวเมืองลำปางไปเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่ฟาร์มแกะแห่งนี้นะคะ เขาก็จะตกแต่งสถานที่ให้น่ารัก มีความน่ารักมีมุมเก๋ๆให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ถ่ายภาพกันเดี๋ยวนี้ไงเขาอินเขาแบบว่าฮิตกันไง
อ่า
ทำเป็นแบบว่าสวยๆ เอาแกะมาปล่อยกันลงแล้วนักท่องเที่ยวไปก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานเลี้ยงเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงหญ้าแกะน้อยอะไรอย่างนี้โอ้โห
โอ้นี่นี่ลักษณะเหมือนไม่เลี้ยงแล้วล่ะ
อืมน้องแกะก็กินจริงจังไปปะจ๊ะ
หิวว่า
โอ้ดูสิ เยอะกัน เออ เยอะกับแกะนะคะ งานนี้นะคะ
อ๋อ
เอออ่ะเอาน้องคริสนะคะ
อันนี้นะมันในแกล้งละ
ใช่แล้วนะคะ ก็เขาบอกว่าจุดเด่นของร้านเนี่ยนะ อยู่ที่ป้ายขนาดใหญ่สีชมพูเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีวลีเด็ดวลีฮิตของลำปาง
ว่า
ทายพอเราพอจะเดาออกไหมว่าลำปางเขามีวลีเด็ดๆฮิตๆอะไรกัน แต่ก่อนฮิตมาก
อืม เหรอ
ลำปางหนาวมาก
หนาวมาก เหรอจริงเหรออันนี้เหรอ
จริงเขาเอาวลีลำปางหนาวมากมาเป็นแบบว่าเออวลีฮิตของที่ร้านนี้
เหรอ
เออคือแบบว่าจำคือคนจะจำได้บางที่คำขวัญอาจจะจำไม่ได้
ใช
แต่ลำปางหนาวมากนี่โอ้โหจำกันได้เลยเชียวนะคะ
อันนี้หนาวมากเนี่ย โอ้โหไอติมไอติมไอติม
ใช่เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์จากส่วนใหญ่จะเป็นจากนมแกะ
นี่เป็นไอแบบว่าไอศครีมนมแก่จริง
ใช่ไอศครีมนมแกะนะคะเป็นอะไรอะคุกกี้นมแกะนะคะแล้วก็มีแบบอะไรนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมแล้วเนี่ยก็ยังมีของที่ระลึกเช่นเสื้อโปเสื้อโปสการ์ด magnet นะคะรูปแกะนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้